สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์หรือว่าคาดเดาถึงเหตุผลที่ว่าทำไมเชอร์ล็อกโฮล์มถึงเป็นตัวละครที่มีผู้คนรู้จักกันมาจวบจนทุกวันนี้ ถึงแม้ว่าจะถูกเผยแพร่มาตั้งแต่ปีคศ 1887 หรือราว 130 กว่าปีมาแล้วก็ตาม ซึ่งผมจะขอเล่าก่อนว่าเชอร์ล็อกโฮล์มเรื่องแรกที่เป็นเรื่องยาวนั้นนะครับเซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยผู้แต่งเนี่ยยังไม่ได้เป็นนักเขียนเต็มตัวมาตั้งแต่แรก แต่เป็นคุณหมอนะครับที่เขียนนิยายสืบสวนในยามว่างเท่านั้น ซึ่งผลปรากฏว่านิยายเชอร์ล็อกโฮล์มเรื่องแรกนั้นนะครับก็เป็นที่ชื่นชอบของผู้คนมากมาย และเริ่มโด่งดังขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้เซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยนะครับต้องเขียนเรื่องราวของเชอร์ล็อกโฮล์มต่อไปอีก แล้วก็มาโด่งดังแล้วก็เป็นที่นิยมที่สุดก็คงจะเป็นตอนเรื่องสั้นนะครับที่เซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยเนี่ยเขียนลงในนิตยสารรายเดือนทำให้ผู้คนนะครับสนใจติดตามอ่านอยู่เรื่อยๆ เพราะว่านวนิยายแนวสืบสวนสอบสวนนะครับเริ่มที่จะกลายเป็นแนวยอดนิยมของผู้คนในสมัยนั้น แล้วก็มีการนำเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยมาทำเป็นหนังสือรวมเรื่องสั้นของเชอร์ล็อกโฮล์มแถมยังได้มีการนำเอาไปตีพิมพ์ในสหรัฐอเมริกาในปี 1892 แล้วก็มีการถูกแปลไปในหลายๆภาษาอีกด้วย ซึ่งนี่นะครับก็เป็นปัจจัยใหญ่ๆที่ทำให้เชอร์ล็อกโฮล์มเนี่ยเป็นที่รู้จักของผู้คนทั่วโลก แต่ผมจะขอมาวิเคราะห์หรือว่าคาดเดาถึงปัจจัยเล็กๆน้อยๆนะครับที่ทำให้เชอร์ล็อกโฮล์มเนี่ยเป็นที่รู้จักของผู้คนมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ โดยปัจจัยข้อที่ 1 เป็นนิยายที่ขายตัวละครหรือว่าขาย character ซึ่งผมคาดว่านิยายในช่วงเวลานั้นนะครับเขาจะขายชื่อนักเขียน หรือไม่ก็ชื่อเรื่องกันเป็นสัดส่วนใหญ่ แม้แต่เชอร์ล็อกโฮล์มนะครับในช่วงแรกๆนั้นก็ขายชื่อนักเขียนขายชื่อเรื่องเหมือนกัน แต่ไปๆมาๆนะครับตัวละครเนี่ยกลับดังมากกว่าชื่อนักเขียน ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าตัวละครเชอร์ล็อกโฮล์มนะครับมีเอกลักษณ์โดดเด่น มีเสน่ห์น่าหลงใหล แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร ผู้คนเนี่ยก็เลยชื่นชอบกัน ก็เลยเปลี่ยนมาขายชื่อตัวละครไปเลยล่ะครับ ขนาดว่านิตยสารที่เซอร์อาร์เธอร์คอนนันดอยเขียนให้เนี่ยก็ยังเอาชื่อและภาพของเชอร์ล็อกโฮล์มเนี่ยขึ้นเป็นหน้าปกของนิตยสารเลยล่ะครับ ซึ่งผมจะขอลองยกตัวอย่างให้ฟังดูนะครับ เช่นว่าถ้าพูดถึงนักสืบเนี่ยชื่อแรกที่ใครหลายๆคนอาจจะนึกถึงก็อย่างเช่นโคนัน หรือไม่ก็เชอร์ล็อกโฮล์มเป็นต้น แม้ว่าคนที่ไม่เคยดูไม่เคยอ่านมาก่อนนะครับก็อาจจะเคยได้ยินชื่อของตัวละคร2ตัวนี้มาบ้าง เพราะว่าทั้ง2คนหรือว่า2เรื่องนี้นะครับเขาขาย character แต่ถ้าพูดถึงเอลกูโปโรเนี่ยผู้คนที่เป็นคอนิยายเนี่ยก็ออกกันทันที แต่คนที่ไม่เคยอ่านไม่ค่อยอ่านนิยายสืบสวนเนี่ยอาจจะไม่รู้จัก เพราะว่าผู้แต่งเอลกูโปโรอย่างอากาธาคริสตี้นะครับเขาขายชื่อนักเขียนมากกว่าขายชื่อนักสืบนั่นเอง รวมถึงนะครับมีนักเขียนท่านอื่นๆหลายคนเนี่ยนำเอาเชอร์ล็อกโฮล์มไปทำเป็นนิยายจำรัก หรือว่ามีการนำเอาตัวละครตัวนี้ไปสร้างสรรค์แต่งเติมเสริมจินตนาการต่างๆ กันอย่างมากมาย จึงสรุปได้นะครับว่านิยายเชอร์ล็อกโฮล์มเนี่ยที่ยังคงเป็นที่รู้จักกันมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นเพราะว่าเป็นนิยายที่ขาย character หรือขายตัวละคร และยังมีผู้เขียนมากมายนำมาตัวละครนี้มาสานต่ออีกด้วย จึงทำให้เป็นที่รู้จักของผู้คนมาถึงปัจจุบันนี้นั่นเองครับ ปัจจัยข้อที่ 2 สื่อสิ่งพิมพ์ ซึ่งในช่วงสมัยนั้นนะครับแทบทุกคนเนี่ยถ้าจะเสพข่าวสารหาความรู้หาความบันเทิงเนี่ยก็ได้จากสื่อสิ่งพิมพ์ทั้งหลายนั่นเอง จึงไม่แปลกนะครับที่เชอร์ล็อกโฮล์มเนี่ยจะถูกเผยแพร่เป็นที่รู้จักของผู้คนทุกบ้านทุกชนชั้นเลย เพราะว่าผู้คนในสมัยนั้นนะครับก็อ่านหนังสือพิมพ์นิตยสารกันอย่างแพร่หลายอยู่แล้ว จึงสรุปได้ว่าเชอร์ล็อกโฮล์มเนี่ยก็เป็นเหมือนนิยายสามัญประจำบ้านไปเลย เพราะผู้คนในสมัยนั้นนะครับก็อ่านหนังสือพิมพ์หรือว่านิตยสารกันเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วนั่นเองครับ ปัจจัยข้อที่ 3 ความสมจริง ในนิยายเชอร์ล็อกโฮล์มนะครับก็เป็นที่รู้กันดีแหละครับว่าทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเรื่องราวที่ถูกแต่งขึ้น ตัวละครในเรื่องเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ถูกสมมุติขึ้นมา แต่ว่าในหลาย ๆ อย่างนะครับก็มีความสมจริงไม่น้อย เช่นว่าเรื่องสถานที่บางสถานที่ในเรื่องเนี่ยก็มีอยู่จริง ๆ วิถีชีวิตของผู้คนในนิยายเนี่ยก็ตรงกับความเป็นจริง รวมถึงเรื่องราวในนิยายนะครับก็ไม่ได้เวอร์วังหลุดโลก หรือว่าเหนือธรรมชาติอะไรขนาดนั้น ดังนั้นนะครับเชอร์ล็อกโฮล์มเนี่ยจึงเป็นนิยายที่สามารถเข้าถึงผู้อ่านได้อย่างลึกซึ้ง และอาจจะเข้าใจง่ายกว่านิยายแนวเหนือธรรมชาติ หรือไม่ก็นิยายแนวแฟนตาซีนั่นเองครับ ปัจจัยข้อที่ 4 เป็นที่ชื่นชอบของผู้คนมากมาย เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าที่จริงแล้วเชอร์ล็อกโฮล์มเนี่ยจะต้องตายไปแล้วตามที่ผู้แต่งได้ตั้งใจเอาไว้ แต่ว่าผู้อ่านนะครับต่างก็ไม่พอใจกันอย่างมาก จึงได้ส่งจดหมายไปต่อว่าผู้แต่งอย่างเซอร์อาเธอร์โคนันดอยกันอย่างยกใหญ่เลย แถมยังมีการสวมปลอกแขนสีดำไว้ทุกข์ให้กับเชอร์ล็อกโฮล์มอีกด้วย จนเวลาต่อมานะครับเชอร์ล็อกโฮล์มเนี่ยก็ได้กลับมาเพราะว่าเซอร์อาเธอร์โคนันดอยเนี่ยทนต่อการถูกกดดันจากผู้คนไม่ไหว จึงต้องกลับมาเขียนต่อ ซึ่งตัวเซอร์อาเธอร์โคนันดอยเองนะครับก็ไม่เคยคิดเลยว่านิยายเชอร์ล็อกโฮล์มของเขาเนี่ยจะเป็นนิยายที่ยิ่งใหญ่เลย คิดแค่ว่าเป็นนิยายที่ให้ความบันเทิงก็เท่านั้น แต่ไม่นึกเลยนะครับว่าผู้อ่านเนี่ยจะรู้สึกรักตัวละครตัวนี้ ดุจเหมือนว่าเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีชีวิตอยู่จริง ๆ เลย ขณะที่ว่าผู้อ่านจำนวนมากนะครับเชื่อว่าเชอร์ล็อกโฮล์มเนี่ยมีตัวตนอยู่จริง ๆ และพากันเขียนจดหมายส่งไปยังบ้านเลขที่ 221B ถนนเบเกอร์ ซึ่งเป็นบ้านเลขที่ที่ไม่มีอยู่จริง หรือบางทีนะครับก็ส่งจดหมายไปหาเชอร์ล็อกโฮล์มโดยผ่านทางเซอร์อาเธอร์โคนันดอยเพื่อขอความช่วยเหลือกันอย่างมากมายเลยล่ะครับ ปัจจัยข้อที่ 5 สมาคมคนรักเชอร์ล็อกโฮล์ม และด้วยความนิยมของเชอร์ล็อกโฮล์มนะครับจึงได้มีการตั้งสมาคมหรือว่าชมรมขึ้นมา ซึ่งสมาคมนี้นะครับเป็นสมาคมที่รวมเหล่าผู้คนที่รักและก็ชื่นชอบสนใจในตัวนิยายชุดเชอร์ล็อกโฮล์มโดยสมาคมนี้นะครับในอังกฤษเนี่ยพวกเขาจะเรียกตัวเองว่าชาวโฮม ในขณะที่สมาคมในอเมริกาเนี่ยจะเรียกตัวเองว่าชาวเชอร์ล็อกนั่นเอง โดยชมรมหรือว่าสมาคมเชอร์ล็อกโฮล์มนี้นะครับที่เก่าแก่ที่สุดเนี่ยกำเนิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา ซึ่งก่อตั้งในปี 1934 แถมยังมีสาขาที่แตกย่อยออกไปทั่วสหรัฐอีกด้วย ส่วนในอังกฤษนะครับก็มีสมาคมสำคัญอยู่สมาคมหนึ่งที่ก่อตั้งขึ้นในปี 1951 รวมถึงมีการก่อตั้งสมาคมคนรักเชอร์ล็อกโฮล์มเนี่ยในหลายๆประเทศอีกด้วย เช่น ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย แคนาดา ฝรั่งเศส เยอรมนี และสเปน โดยเหล่าสมาคมหรือว่าชมรมนี้นะครับก็มักจะจัดกิจกรรมที่คล้ายๆกัน เช่นว่าจัดการพบปะพูดคุยบรรยายพิเศษ ถกปัญหาเกี่ยวกับนิยาย จัดนิทรรศการตามสถานที่ต่างๆ เป็นต้นนะครับ โดยสมาคมหรือว่าชมรมเหล่านี้ครับก็ยังมีการจัดกิจกรรมกันอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้ด้วย ซึ่งนี่นะครับก็แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของเชอร์ล็อกโฮล์มที่ยังคงครองใจผู้คนมาอย่างเนิ่นนาน จนมีการก่อตั้งชมรมคนรักเชอร์ล็อกโฮล์มขึ้นมา รวมถึงมีพิพิธภัณฑ์เป็นของตัวเองอีกด้วย จึงกล่าวได้เลยนะครับว่าตัวละครเชอร์ล็อกโฮล์มเนี่ยจะยังคงเป็นตัวละครที่โลกไม่มีวันลืมเลยล่ะครับ ปัจจัยข้อที่ 6 จากตัวหนังสือสู่คนแสดง นิยายเชอร์ล็อกโฮล์มนะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ผู้คนเนี่ยต่างก็ชื่นชอบ ต่างก็รัก จนกลายเป็นตัวละครอมตะไปเลย จนได้เกิดการย้ายไปโลดแล่นให้ความบันเทิงเนี่ยในรูปแบบอื่นๆบ้าง นอกจากนิยาย เช่น ละครเวที ละครโทรทัศน์ ภาพยนตร์ ซีรีส์ต่างๆ โดยมีนักแสดงมากหน้าหลายตานะครับ มารับบทเป็นเชอร์ล็อกโฮล์มกันอย่างมากมายหลายชีวิต หลายยุคหลายสมัย จนจวบถึงปัจจุบันนี้นะครับ รวมถึงมีการนำเอาตัวนิยายนะครับมาตีพิมพ์ใหม่อยู่เรื่อยๆด้วย และนี่นะครับจึงเป็นปัจจัยที่ทำให้เชอร์ล็อกโฮล์มเนี่ยยังคงเป็นตัวละครอมตะ และเป็นที่รู้จักของผู้คนกันมาอย่างมากมายจวบจนทุกวันนี้นี่เอง เอาล่ะ ผมขอจบการวิเคราะห์และคาดเดาไว้เพียงเท่านี้นะครับ และถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ